สวัสดีค่ะ พี่ภาพามาเข้าสวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าดอกกุหลาบตอนนี้ดอกกุหลาบอ่า แห้งไปแล้วนะคะ ก็เลยจะมาตัดเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูดอกไม้พี่ภานะคะ ว่าตอนนี้พี่ภามีดอกอะไรมั่งนะคะ ก็ผักก็ ไม่ทันนะคะ คือทานไม่ทันนะคะ ก็ อ่ากำลังจะเป็นดอกนะคะ แล้วก็ พวกดอกไม้ใบนะคะ ก็เป็นดอกขึ้นมานะคะกำลัง กำลังสวยเลยค่ะ คือดอกไม้หลายๆอย่างในนี้ก็เริ่มแห้งเหี่ยวส่วน โน่นนะคะ ดอกทานตะวันนะคะ ไม่ทราบว่าดอกออกมาจะรอดไหมนะคะ เพราะสูงเกินไป แล้วพี่ภาก็ไม่มีไม้ที่ว่าสูงๆที่ว่าจะไป ไปมัดน้องเอาไว้ได้นะคะ ก็เลยคงจะปล่อยต้องปล่อยไปตามเรื่องตามราวนะคะ แล้วแต่ลมพาไปนะคะ ก็โอเคนะคะมา มาดู ส่วนตรงนี้ก็ยังพอมีดอกไม้เหลืออยู่บ้างนะคะ เพราะ อีกไม่นานก็ ซัมเมอร์ก็จะหมดไปแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ พี่ภาก็เลยออกมาเก็บเก็บไว้หน่อยนะคะ พี่ภาจะแบบ เอ่อเวลาพี่ภา ปอกผักที่ทำกับข้าวนะคะ หรือว่าเปลือกกล้วย ที่พี่ภารับประทานนะคะ พี่ภาก็จะเก็บมาแล้วก็ เอามาใส่ถุงนะคะ เอามาใส่ถุงแล้วก็ แล้วก็พี่ภาก็จะเอามาเก็บเอาไว้ตรงนี้นะคะ เอามาวางคว่ำเอาไว้นะคะ แล้วก็ ให้เขา ให้เขาย่อยสลายไปนะคะ พอเขาย่อยสลายแล้วนะคะ สมมุติว่า ตอนนี้พี่ภาก็เอามาใช้อยู่ แล้วก็ มันจะมีหลายถุงนะคะ พอพออันนี้หมดอายุพี่ภาก็จะไปเอาอีกถุงหนึ่งมาใช้นะคะ มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะ ต้องตัดออกนะคะ ไม่ตัดออกแล้วเขาจะไม่แตก นะคะ ตัดเขาออก ตัดช่อที่แห้งๆออกนะคะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้รีดผ้านะคะ ก็เลย มีเวลามาทำสวนก่อนที่ว่าพี่ภาจะไป นั่งทักทายกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวก็โดนแฟดว่าแต่งตัวมา เข้าสวน นะคะ คน คนที่อิจฉานะคะ ไม่ว่าทำอะไรก็อิจฉาไปหมดนะคะ เราแต่งตัวเข้าสวนเข้า เข้าอะไรอย่างนี้ก็มาแฝะเรา ก็ไม่เป็นไรนะคะ อิจฉาตาร้อนทำให้เขานอนไม่หลับก็เรื่องของเขานะคะ นี่ค่ะเห็นไหม เราพอเป็นดอกออกมาแล้วเราก็จะมาตัดออกอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะสะอาด แล้วพอถึง ปีหน้านะคะ ตรงที่เราตัดเอาไว้นะคะ เขาก็จะแตกออกมาค่ะ เดี๋ยวนะคะ พี่ภาจะเอามา เอามาหั่น เล็กๆนะคะ ตั้งแต่นี้นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ กลายเป็นหินค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้นะคะ ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยนะคะ ทุกคน ดินแข็งค่ะ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วมีผักมีอะไรพี่ภาก็จะเอาโยน โยนเข้าไปนะคะ เม็ดผักเม็ดอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงเวลาเขาก็กลับมานะคะ ทุกคน เอ่อ ต้องบอกเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าพี่ภาไม่ได้ทำ ไม่ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำสวนเท่าไหร่นะคะณช่วงนี้นะคะ ก็ แม้แต่ดอก แม้แต่ต้นสะระแหน่ก็ยังออกดอกนะคะ เพราะว่าไม่ได้ มาเก็บมาก ไม่ได้มาดูแลเขานะคะ แล้วก็ต้นยาวมากเลยนะคะ เราสามารถ นี่นะคะ เราสามารถเอาไปปลูกนะคะ พี่ภาก็จะ เอาออกจากตรงนี้แล้วพี่ภาก็จะไปเสียบไว้ตรงอื่นนะคะ ให้เขากลับมา ให้เขากลับมาให้เราได้ทานอีกนะคะ ปีหน้า นะคะ ทุกคนมันปลูกง่ายมากเลยค่ะสำหรับที่นี่นะคะ แต่ต้องระวังว่าเราไม่ไปปลูกในในที่ที่ไม่อยากให้เขาไปนะคะ เพราะว่า เขาจะกระจายเร็วมากเลยค่ะ อืมเดี๋ยวพี่ภาจะไปปลูกใส่กระถางไว้บ้างนะคะ เอาไว้ทานหน้าหนาวนะคะ แล้วก็จะเอาเก็บเข้าไปไว้ในบ้าน แป๊บหนึ่งนะคะ พี่ภาก็ไปเสียบไว้แล้วนะคะทุกคน ไปเสียบเอาไว้แล้วไว้ เอาไว้ทานหน้าหนาวค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งพี่ภาก็ขึ้นไปไลฟ์กับเพื่อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปล้างมือล้างไม้ ถ้าอากาศดีก็อย่างนี้นะคะ อยากจะมาอยู่แต่ในสวนนะคะ ตื่นเช้ามาก็อยากจะมาเลย อันนู้นก็จะเป็น ก็จะเป็นอีก อีกอ่า มินิอะไรนะ เดี๋ยวพี่ภาไปเอามาให้ดู อันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน แต่ เป็นสะระแหน่เพื่อนๆเห็นไหมคะความแตกต่างกันเดี๋ยวพี่ภาหยิบมาให้ดูนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ความแตกต่าง ของสะระแหน่สองอย่างนี้นะคะ อันนี้ใบจะนวลๆนะคะ อันนี้ใบจะ เขียวเหมือนสะระแหน่บ้านเราที่ที่เรารับประทาน แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวพี่ภาไปเอาใบสะระแหน่บ้านมาให้ดูนะคะ แต่ก็ออกดอกแล้วล่ะค่ะ คงจะไม่ คงจะไม่เห็นแบบสดใสเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอให้ดูให้ดูความแตกต่างได้ว่าสะระแหน่ไทยที่ ที่หอมๆนะคะ เป็นยังไงนะคะ ความแตกต่างของที่นี่นะคะ เพราะว่าพี่ภาไม่ค่อยได้ออกมาดู นี่แหละค่ะทำ YouTube นี่แหละค่ะ ปีนี้ก็เลยห่างเหินไปนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นสะระแหน่บ้านนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ สะระแหน่บ้านหอมมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ อ่า อันนี้นะคะ พี่ภามี แล้วก็นี่ตัวนี้นะคะ อันนี้ อันนี้น่าทานกับขนมจีนมากเลยใช่ไหมคะ หอมค่ะ หอม หอมพอๆกับตัวเล็กนี่ของเราเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้พี่ภาไม่ค่อยนิยมทานเท่าไหร่ เพราะว่า ตรงใบเขานะคะ จะจะหยาบกว่านิดนึง แล้วพี่ภายังจะมีอีกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่ภาไปเด็ดแก เอามาให้ดูพี่ภาเป็นคนชอบสะสม นี่ค่ะ คนอังกฤษจะแนะนำให้ เราเอามาชงเป็นชาดื่มนะคะ พี่ภาจะชง แต่พี่ภาจะใช้อันของไทยแล้วก็อันนี้นะคะ ไปชงเป็นชาดื่มนะคะ อ่าและอันนี้ก็เหมือนกันนะคะสำหรับการไหลมูเอ่อการ การไหลหมุนเวียนของ เลือดนะคะ ให้ให้ทานตัวนี้นะคะ ทานไปเลยนะคะ ชง ก็มีรสชาติเหมือนกันค่ะ รสชาติไม่ผิดต่างกันเลย กลิ่นไม่ค่อยมีค่ะ อันนี้อันนี้กลิ่นน้อยมากสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นมิ้นท์นะคะ แต่พี่ภา ชอบอันนี้ค่ะ จะหอมมากเลยนะคะ แล้วเอ่อ อีกอย่างหนึ่ง มันคงจะ เพราะว่ามันเป็นมิ้นท์ไทยนะคะ เลยทำให้พี่ภา แค่บอกว่าเป็นอะไรของไทยเนี่ยพี่ภาก็ไปแล้วใจไปเกินร้อยแล้วค่ะ ที่จะ ที่จะเอาเสียบใน ในกระถางนะคะ เผื่อหน้าหนาว พี่ภาจะได้เอาไปทานใน เอาเอาไปทานไว้ไว้ข้างในนะคะ ไว้เวลาทานขนมจีนนะคะ แต่เวลาเสียบเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยอย่างอื่นก็ขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขา จะแย่งที่หมดเลยค่ะ คือจะขึ้นเร็วมากนะคะ แต่มันเป็นเป็นอะไรที่สวยงามนะคะพี่ภาไม่มายนะคะ เอ่อเราไปปลูกเอาไว้ ให้มันเป็น ให้มันเป็นไม้แต่ง ไปเลยนะคะ นี่พี่ภาไปตัด เอาไปไว้แล้วนะคะเพื่อนๆหลายต้นเลยนะคะ เอ่อ มีทั้งของไทยมีทั้งของ ของฝรั่งเลยนะคะ เอ่อ ใบ มิ้นท์นะคะ หรือว่าใบสะระแหน่ของเรานั่นแหละค่ะ ปลูกเอาไว้ อะไรก็ปลูกได้นะคะ อันนี้อันนี้มันพี่พาเอาไปปลูกใส่กับพักกับ กับพริกหยวกของพี่ภานะคะ <coughs> ส่วนเจ๊ไก่ก็บอกว่าพี่ภาอยากได้พันดอกไม้เสียบไว้ให้หน่อยพี่ภาก็จัดการไว้ให้แล้วนะคะไว้ให้หลายต้นมากเลยนะคะรอว่า เจ๊ไก่มีเวลาไหน จะเข้ามา แล้วก็ เข้ามาเอานะคะ คุณสามีจะใช้เลื่อยตัด อะไรทุกอย่างเลยนะคะพี่ภาสงสัยต้องคุยกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ส่วนนี้นะคะ เป็นต้นเป็นต้นปอนะคะเป็นต้นเหมือนกับที่บ้านเราเขาใช้เป็นเสื่อนะคะพี่ภาเห็นสวยงามดีพี่ภาก็ เขาขายถูกๆนะคะพี่ภาก็ซื้อมาเพื่อเอามาปลูกใส่กระถางใส่ในน้ำไว้นะคะสวยไหมคะ พี่ภาว่าก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ นี่แหละค่ะสวนของพี่ภานะคะก็มีไอ้โน่นนิดไอ้นี่หน่อยนะคะแต่ละมุมตอนนี้องุ่นก็กำลังเป็นลูกนะคะพลัมก็สุกเต็มต้นนะคะทานไม่ทันพี่ภาก็ทำแยมไปแล้วกระปุกหนึ่งแล้วก็ไม่อยากจะ ทำเพิ่มอีกเพราะว่าคุณสามีก็ไม่ค่อยชอบจะทานเท่าไหร่ก็มีพี่ภาคนเดียวนะคะ ก็ทานไม่ทัน ทานไม่ทันค่ะ แล้วก็ ไม่อยากเอาไปให้ข้างบ้านเขาเพราะว่าเหมือนกับไปบังคับให้เขา เอ่อเพราะเราบอกเขาแล้วว่าให้เข้ามาเก็บได้มาเก็บไปทำเองนะคะเขาไม่มาเก็บแสดงว่าเขาก็อาจจะไม่ชอบเหมือนกันนะคะ พี่ภาก็ไม่อยากจะเอาไป ยื่นให้บ่อยๆเพราะว่า <coughs> กลัวเขาไม่ชอบแล้วมันตกใจเขานะคะ ก็ยังไงนะคะขอพี่ภาขอฝาก คลิป บ้านๆไว้ให้เพื่อนๆได้ชมแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราพบกันอีกสักแป๊บหนึ่งเราไปพบกันกับพี่ภาไลฟ์สดนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีมือเดียวนะคะสวัสดีค่ะ